ได้วางสามเสาหลักขึ้นอย่างมั่นคงในกัมพูชา 1. ได้มีการสถาปนาพระบรมวงศานุวงศ์ให้มีฐานันดรศักดิ์ที่จะสืบทอดสันติตติวงศ์ต่อไปได้ไม่ขาดสายเห็นชัดเจน
ค่ะ
เขาเรียกว่าฐานันดรศักดิ์ คือมีพระบรมวงศานุวงศ์มีโปเจียมที่ยาวเหยียดนะครับที่สามารถมีวงศาคณาญาติที่จะสืบทอดสันตติวงศ์ได้ไม่ขาดสาย
อืม
อย่างเช่นสมัยการที่5เนี่ยก็มีผู้สืบทอดสันติวงศ์จำนวนมากนะครับ ต้อง มีฐานันดรศักดิ์ที่มั่นคง จึงจะทำให้การสืบสันตติวงศ์นี่มั่นคง อันที่สองต้องมีสมณศักดิ์คือต้องมีการสถาปนาพระสงฆ์ ให้เป็นมีสมณศักดิ์ขึ้นมาเพื่อจะได้ทำนุบำรุงพระศาสนา เป็นพื้นฐานค้ำจุนเพราะว่าศาสนากับพระมหากษัตริย์นี่อยู่ด้วยกันไปด้วยกัน
ครับครับ
เป็นที่ตั้งแห่งความศรัทธานะครับ อันที่สามก็คือต้องมีบรรดาศักดิ์คือต้องมีขุนนางที่เป็นข้ารองพระบาทจริงๆ ไม่ใช่ข้าราชการแบบหรือเจ้าหน้าที่ที่ถูกเปลี่ยนเป็นเจ้าหน้าที่ เป็นพนักงานรัฐบาลอย่างที่เป็นปัจจุบันนี้นะครับ
ของรัฐ
วันนี้ประเทศไทยไม่มีฐานันดรศักดิ์เมื่อเขายึดอำนาจ2475เขายกเลิกฐานันดรศักดิ์แล้วห้ามมีไอ้บรรดาศักดิ์นะครับเพราะเมืองไทยนี่ไม่มีบรรดาศักดิ์
ค่ะ
แต่กัมพูชาเนี่ย ฮุนเซนเป็นผู้ฟื้นฟูสถาบันกษัตริย์ขึ้นมาใหม่ล้มไปทิ้งแล้วนะครับโดยพวกที่อ้างว่าจงรักภักดีเช้าจงรักภักดีเย็นเนี่ย นายพลลอนนอนยึดอำนาจล้มสถาบันกษัตริย์
อืม
ฮุนเซนเนี่ยที่ผู้ถูกกล่าวหาเป็นปฏิปักษ์ต่อกษัตริย์เนี่ย
อา
เป็นผู้ฟื้นฟูสถาบันกษัตริย์ขึ้นมา ในกัมพูชา และได้บูรณะปราสาทพระราชวังฟื้นฟูราชประเพณีขึ้นมากมายก่ายกอง นับว่าเป็นสถาบันกษัตริย์ที่มีความมั่นคงและเจริญเติบโตและมีความ รุ่งเรืองมากนะครับ และได้วางสามเสาหลักขึ้นอย่างมั่นคงในกัมพูชา 1. ได้มีการสถาปนาพระบรมวงศานุวงศ์ให้มีฐานันดรศักดิ์ที่จะสืบทอดสันติตติวงศ์ต่อไปได้ไม่ขาดสายเห็นชัดเจน
ค่ะ
อันที่สองมีการสถาปนาสมณศักดิ์แก่พระสงฆ์ อันที่สามก็มีการตั้งบรรดาศักดิ์ ในการตั้งบรรดาศักดิ์สมเด็จฮุนเซนท่านเอาตัวเองเข้ามาทำเองเลยนะครับ
สมเด็จมหาเตโช
เป็นสมเด็จอัครมหาเตโชฮุนเซนสมเด็จกอสมเด็จเจียซิมสมเด็จเตียบันพวกเนี้ย เพราะการที่มีบรรดาศักดิ์นี่เราอย่าคิดว่าฮุนเซนกำเริบเสบสารนะครับอันนี้คือการบำรุงสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะเป็นการสร้างเสาหลักอันหนึ่งค้ำจุนอย่างเมืองไทยเนี่ยไอ้พวกเศรษฐีทั้งหลายเนี่ยที่หน้าเลือดทั้งหลายเนี่ยถ้ามีบรรดาศักดิ์ขึ้นมาได้เชื่อเป็นผู้มีความจงรักภักดีต่อสถาบันแล้วเนี่ยมันอาจจะหายหน้าเลือดมันอาจจะเลิกเบียดเบียนชาติบ้านเมืองขึ้นมาก็ได้
อืม ค่ะ
อังกฤษยังมีนะครับท่านลอร์ดท่านเซอร์ไง
ครับ อังกฤษก็มี
บีเทิลก็ได้เป็นท่านลอร์ดไอ้เซอร์
เนี่ยเป็นเสาหลักค้ำจุนนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปเยาะเย้ยฮุนเซนนะครับว่าเขามีเป็นสมเด็จอะไรเนี่ยบ้านเราต่างหากล่ะวันนี้สถาบันพระมหากษัตริย์เราเนี่ยก็มีผู้ตั้งสืบทอดฐานันดรศักดิ์เนี่ยก็มีต่อเนื่องอยู่พอสมควรนะครับ มีทรงสถาปนาสมณศักดิ์เนี่ยทั้งฝ่ายคามวาสีฝ่ายอรัญญวาสีตอนนี้ก็นับว่าหนาแน่นในด้านพุทธศาสนานี่นับว่ามั่นคงที่เป็นเสาหลักค้ำจุน สถาบันพระมหากษัตริย์นะแต่บรรดาศักดิ์นี้ไม่มีผมเห็นว่าคือถ้าผมไม่มีอำนาจเสนออะไรก็แล้วไปถ้าผมมีอำนาจเสนอผมจะเสนอให้ฟื้นฟูบรรดาศักดิ์ อย่างเช่นคุณธนินทร์คุณเจริญเนี่ยไปตั้งบรรดาศักดิ์เป็นหลอดขึ้นมาสิเป็นพระยาขึ้นมาสิ
เอาก็ไง หลอดก็พยายาม
เนี่ยอย่างคุณอนุทินเนี่ยได้รับพระราชทาน ถ้าเทียบตำแหน่งก็เรียกบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าพระยานะครับแต่ไม่มีชื่อบรรดาศักดิ์ทำไมไม่ทำให้มันสมบูรณ์ขึ้น
อืม ค่ะ อ๋อ
เพราะอยู่คุณ ทินมันเริ่มต้นด้วยจากคุณอนุทินเนี่ยได้รับบรรดาศักดิ์อย่างนี้ ก็ต้องถือว่า เป็นการทำให้เรียกว่าราศีขึ้นอะ
เออ
ไอ้แสงไฟส่องจับคุณอนุทินแล้ว
อืม โอ
เออ
นอกจากนั้นพรรคภูมิใจไทยก็นั่งครองมหาดไทย
้
เออ
ก็ขับเคลื่อนไหว
อ๋อ
อยู่ทั่วประเทศนะครับ
เออ
มีการเคลื่อนไหวไปยังอบตอบจทั่วประเทศนะครับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขาดูแลมหาดไทยแล้วเขา
อืม อืม
เคลื่อนไหวไปถึงอบตอบจเพื่อวางรากฐาน
อืม
เพราะว่า ในการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย เมื่อก่อนถ้าเป็นสดมเนี่ยนะกระทรวงวังกระทรวงเวียงเวียงวังคลังนาเวียงนี่ก็คือมหาดไทยนี่แหละครับ
ค่ะ
คือนอกจากในวังเขตวังแล้วเนี่ยเป็นเวียงหมด นั่นอยู่ในเขตอำนาจมหาดไทยหมด
อือฮึ
ผู้ที่ดูแลมหาดไทยเมื่อก่อนเขาเรียกว่าตำแหน่งเป็นสมุหนายกนะครับดูแลกลาโหมเรียกว่าสมุหกลาโหม
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย นายกใหญ่ก็คือคุณเศรษฐาพรรคเพื่อไทยแต่นายก
อ่า
ค่ะ
เล็กจริงๆเนี่ยก็คือคุณอนุทิน
เออ
อ้อ
แต่ถามว่าใครล่ะที่ครองใจประคุมใจหัวใจประชาชนจริงๆเนี่ย
อืม
ก็คือกระทรวงมหาดไทย
อ๋
อืม
ทุกจังหวัดเนี่ยมีผู้ว่าเป็นพ่อเมือง
อ
อืม
อ้อ
ทุกส่วนราชการที่มีอยู่ในจังหวัดขึ้นต่อผู้ว่าหมด
อืม
และผู้ว่ามาขึ้นต่อมหาดไทยเท่ากับวันนี้กระทรวงมหาดไทยเนี่ยขึ้นต่อคุณอนุทินถูกไหมครับ
อืม
อ้อ
และขึ้นต่อพรรคภูมิใจไทย
อ้อ
และคุณเนวินเนี่ยเขาทำเป็นเห็นไหมครับ
ค่ะ
อืม
ผู้สมัครสวเขาเนี่ยผู้ว่าอดีตผู้ว่าเต็มไปหมดเลย
อืม
นั่นก็หมายความว่าเขาจะรู้จักใช้พลังตัวนี้ได้ดีเ
ใช่ๆ อ๋
อืม
พราะผู้ว่าเนี่ยเป็นนักปกครองอย่างน้อยก็เข้าถึงประชาชนและมีความสามารถพอสมควรนะครับ
อ อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย และพอมาได้คุมสวอีกคุณอนุทินจะไม่ไฟสองหน้าได้ยังไง
อ้อ
อืมอืม
นั่น
แต่ว่าจะเป็นนายกได้หรือไม่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับวาสนาของคนนะครับ
อ๋ออย่างนั้นเศรษฐานี่ก็วาสนาดีนะดูหน้าตาแกเป็นคนมีวาสนานะเนี่ย
อ๋อแต่ เอออันนี้สมมุตินะคะสมมุติเฉยๆสมมุติเกิดมาแบบ
เออ
วาสนาไปส่องอยู่ที่คุณอนุทินในขณะที่คุณเศรษฐาเนี่ยอาจจะดับในวาระที่จะโดนถอดถอนตรงเร็วๆนี้หรือเปล่าอันนี้สมมุติ
ถ้าเราดูนะครับ
แล้วจะหักดีลกันเลยไหมคะเนี่ย
คือคนเราจะเป็นหลักเป็นใหญ่ได้เนี่ยมันต้องมีหลักฐาน
เออ
อืม
คุณอนุทินเนี่ยมีหลักและมีฐานนะครับ
เออ
อา
วันนี้หลักเนี่ยก็เป็นถึงเจ้าพระยาแล้วเป็น
โอ
เออ
ถึงพระยาแล้ว
้โอ
เออเออ
นะครับ ฐานนี่ก็เป็นถึงเสนาบดีมหาดไทยเป็นสมุหนายกอยู่นะครับ
้
พ่อก็เป็นเสนาบดีมหาดไทย
ครับ
โอ้
ปู่จิ้นเออ
ฮะแต่คุณเศรษฐาแล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคและ
เออ
โอ้
คุณเศรษฐาเป็นอะไร
คุณเศรษฐาเป็นเจ้าของแสนสิริเก่า
ฮะเพราะจะพูดถึงหลักก็สู้คุณอนุทินไม่ได้ใช่ไหมเทียบไม่ได้แล้วฐานก็ไม่ได้ คุณอนุทินแม้ว่าเงาของคุณเนวินยังครอบงำอยู่บ้างเนี่ยแต่เขายังเป็นตัวของตัวเองยังแสดงเนี่ย
ครับ
ในทุกสถานการณ์
อืม
แต่คุณเศรษฐานี่ไม่แน่ตอนนี้คนที่เคยมั่นใจเนี่ยจะมั่นใจเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า
เออ
เพราะการตั้งคุณพิชิตนี่ก็เห็นแล้วว่าบางที
แล้ว อ้อ
ความเป็นตัวตัวเองเนี่ยก็ล่อยหลอลงไป
ไม่มีหรอกครับแกไม่มีความเป็นตัวของตัวเองนะครับ
อ้อ
ครับ
ดูที่ท่านจับมือหัวหน้าพรรคเลยครับอันเนี้ยท่านไปเรียนนอกท่านใช้ธรรมเนียมฝรั่ง
คือวันนี้ที่ทำเนียบเนี่ยกลายเป็นสำนักงานของบ้านจันทร์สองล่าสองไปแล้วนะครับไปดูเลยครับ
ใช่ใช่
อืมแต่สมมุตินะคะเกิดคุณอนุทินได้เป็นนายกขึ้นมาจริงๆแล้วหญิงเขาจะหักดีลกันไหมคะหรือว่าเพื่อไทยต้องกลืนเลือด
คืออันนั้นยังไกลอยู่นะครับ
ยังไกลอยู่โอเค
ยังไกลอยู่ยังไม่ง่ายหรอกครับ
อื
ยังไม่ง่าย
มอืมอืม
เพราะการเปลี่ยนแปลงในระดับรัฐบาลนี่ยังไม่ใช่ง่ายอย่าไป
อืม
มองข้ามฝันไป
โอเค
เว้นแต่ว่าอยู่ๆคุณเศรษฐาถูกสอยล่วงไปวันที่
เดือนหน้า
เดือนวันที่10 กรกฎาคมถูกไหมครับ
อืม
ซึ่งไม่แน่ว่าศาลจะว่ายังไง
ยังไม่แน่ใจ ใช่ใช่
เอาตามหลักกฎหมายเลยเราไม่เกี่ยวกับศาลนะครับเราเคารพศาลอยู่แล้วเอาตามหลักกฎหมายเลยมันผิดนั่นแหละ
ในหลักกฎหมายผมเห็นว่าแต่ต้นแล้วว่า ต้องรับผิดชอบ
ต้องรับผิดชอบ
อืม
แต่มันเนี่ยมันเมืองเรามันนี่อภินิหารทางกฎหมายมันเข้ามามาก
<laughs> อืม
ก็เนี่ยก็บอกว่า
แล้วอภินิหารมันทำให้ความผิดความไม่ความที่มันควรจะเป็นไม่เป็นไปได้
ใช่คือติดคุกไม่ได้ไอ้นี่ติดคุกบอกแต่ไม่ได้ติดด้วยคำพิพากษานะติดด้วยคำสั่งศาล
อืม
คุณบรรณวิทย์คะคือเบนไม่อยากเป็นโรคหัวใจอะถ้าดื่มน้ำก้านตองเนี่ยช่วยได้ไหมคะ
ไอ้โรคหัวใจเนี่ยตัวนี้น่ากลัวมากเลยนะเนื่องจากว่าต้องบอลลูนบายพาส
อ่าใช่
บอลลูนไม่ทันตายบายพาสไม่ทันตายในตัวผักก้านตองเนี่ยมีสารลูตินและควอเซตินเขาไปทำความสะอาดหลอดเลือดนี่แหละครับคือความมหัศจรรย์ของผักก้านตอง
ใช่ค่ะ ใช่